มาแล้ว
เบล
มาแล้วมาทางนี้ไปเบลเอาไม้ไหม
ข้างนอก
ข้างนอกนะ
เดี๋ยวจะมีปฏิทินแจก
เย้
ต้องให้มา
เย้
เอาไปร่วมกิจกรรมกัน
เย้
ไปข้างหลัง
ไปข้างหลังได้ค่ะ หนูจะถ่ายเอามือเลยนะ
พี่หงเหรอ
พี่ดาพี่ดาเนี่ย
เอาไป ไปเลยไปเลย
ระวังบันไดกันนะคะ
ไม่ลงใช่ไหมสองโอ๊ยซื้อมาให้เหรอ
อย่าล้อม อย่าล้อม
เอาฝั่งไหน
อย่าล้อม อย่าล้อมพี่เปลบอก
เฮ้ยพวกเรามาอยู่ฝั่งนี้ค่ะให้พี่เมย์ยืน
พวกเรามาฝั่งนี้พวกเราอยู่ฝั่งนี้
ค่ะหนึ่งสอง
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวกินกันกินกันเคี้ยวกันเคี้ยวกัน
พี่เมย์เอาไม้ไหม
ร้อยเจ็ดสิบแล้ว
เอาไม้ไหม
เอาใหม่มาเดี๋ยวซื้อให้
ต้องแย่งไม้กันตลอดเวลา
เดี๋ยวปีใหม่เขาจะ
ครบยัง
โอเค
อ๋อ
บอกแล้วเดี๋ยวเป็นพิธีกรให้
เอาเนาะ
พี่เบลพี่เบล น่ารักขอถอยหลังหนึ่งเก้า
ถอยหลังหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าค่ะ สวยมาก
พอแล้วระวังเดี๋ยว
ไม่ตกใช่ไหมหรือว่าเราถอย
ไม่ไม่
ไม่ไม่
ถอยได้ปะ
ไม่ตรงไม่ตรง
ยังยังอ๋อ อย่างนี้คือตกเตะติง
มีตัวอย่างมีตัวอย่าง
นี่ใส่ผ้าใบไม่เป็นไร
เอาเต็มตัวปะ ไม่เป็นไรแล้วแต่ ไม่น่ารอดแล้วพี่
ไม่นานแล้ว
ไม่น่าถอยได้เลย วันเกิดปีนี้ซื้อเครื่องเสียงให้หน่อยนะ
ได้
ลากไปได้ทุกที่เลย
เอาไม้เอาไม้ด้วย
คาราโอเกะด้วยได้ปะ
อ่าได้
มีล้อใช่จะได้ลากไป
ได้ได้
หาแดนเซอร์ด้วยไหม เอาแดนเซอร์ด้วย
เป็นลายเซ็นพี่เบล ไม่รู้ค่ะ
พี่ขาโทษนะคะ
อ๋อติ๊ก ได้แล้วค่ะ ที่ฝากแม่หมูมาใช่ปะงงเลยนึกว่าแม่หมู
นั่งกับข้างหลังให้จะถ่าย
ฟังรู้เรื่องปะในไลฟ์ฟังรู้เรื่องปะ
ไม่ค่อยอะค่ะ
ไม่ค่อยไม่ค่อยนั่นเลยอ่ะพี่ดู
เสียงมันแย่งกัน รู้เรื่องโอเค
จะทำมินิ
รู้เรื่องว่าแย่งไมค์กับเขาอะ
ฮะ
รู้เรื่องว่าแย่งไมค์กับเขา
รู้แต่ว่าแย่งไม้พี่เบลแย่งไม้
ไม่ได้แย่งไม้มีแต่คนอะแย่งไม้
อ๋อมีคนแย่งเบลโอเคโอเค
โอ้
โอ้ยน่าสงสาร
เหมือนว่าโดนยึดไม้ด้วย
เออ
จ้า
สารใครแกล้ง
เดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวเอาซื้อใหม่ให้ เอาเลยคนเดียว
เอาเป็นสีสีหรือไม่ก็เป็นเพชร
ได้ เอาสีทองไหม
โอ้โห เพชรด้วย
ไม้เพชรไหมไม่เอาเดี๋ยวจะกำกึ่งเอาเป็น เอาเป็นสีชมพูเหมือนกัน
สีชมพูอ๋อ
ชมพูโอ้แบ็คพิงค์
อาจำกันนะคะ โดเน็ตเดี๋ยวเปิดโดเน็ต
ตัวของแท้
อ่ะโอ้โห
เอาอันที่หนึ่งในสมาชิกวงเคยจับมาแล้ว
โอ้โห
โอ้ย
พี่เม้นจัดการซิ
โอ้โห ต้อง ต้องติดต่อค่ะ คุณโคนันกับคุณฟ้าแล้ว
เริ่มกิจกรรม
พี่แมวขอยิ้มหวานไม่น่าจะทันละ
อืม
ฉันไม่ประชุมต่อฉันไม่ประชุมต่อ
เรียกเขา
พี่เบลค่ะ
อ่า
ลาลูกลาลูก
พี่เบลทางนี้ด้วยนะ
นะคะ
ว่า
นายนะคะนอพอ
ถามว่าฉัน
พอพอค่ะพอไม่รู้แหละ ชอบกินก็เปลี่ยนเป็น
ขอทางนี้หน่อย
จ้า
ขอ mini heart เลยค่ะน้องเบลขอบคุณค่ะ
ขอมองกล้องสักรูปหนึ่งได้หัวหัว
เอาเอาหัวค่ะหัวหัว
เอาหัวหัวอย่าบังพี่ติ๋ง
ขอมองกล้องสักรูปหนึ่ง
น่ารักน้องน่ารัก
ยิ้มหวานเลยค่ะ ยิ้มแบบเบลล่าหน่อย
เออนั่นแหละ
ท่าอีเดียม
อีเดียมค่ะอีเดียม
เมื่อคืนนอนกี่ชั่วโมงเนี่ย นอนกี่ชั่วโมงคะ
เยอะ
อ๋อดูดูดู
นอนตอบบทรถตื่นมาอีกทีนึงเห็นแล้วอ่ะ เห็นธนาคารแล้วอะอ๋อขอโทษค่ะ เนี่ยชอบชวนคุย
โอ้โหเอาเปล่า
อยากได้ผนังขาวอ่ะ
เบนบอกพี่เบลดิ พี่เบลขอโพลารอยด์รูปหนึ่งพี่เบล
หญิงก็ต้องไปอยู่ฝั่งนี้แล้วหญิงก็ถ่ายแบบพี่เบล
พี่เบลเขาจะขอ พี่เบล
ขอ
ขอ
แล้ว
โพลารอย
โพลารอย
ผนัง
ด์รูปหนึ่ง
ด์รูปหนึ่ง
น้องจะได้เป็นผนังขาวลอกนะโอเคปะ
ได้ได้
พี่เบลขามันจะขอโพลารอยด์รูปหนึ่งอ่ะอ่ะอ่ะถ่ายเลย
ถ่ายที่ผอมๆ
ถ่ายผอมๆหน่อยนะ
ติดใจน้องจำไว้
อ่ะ นั่งลง เหนื่อยแล้ว
เราต้องมีหลากหลายนะ
ขอท่าปักตะไคร้ได้ไหม
สวัสดีค่ะ
พี่เบลขอท่าปักตะไคร้ได้ไหม
คือใครอะคะ
ทีมงาน
เลิศ
เออขำ
โอ้ยมีตะป๊อบเออเหนื่อย
เหนื่อย
ถ้าคนเดียวมันก็จะไม่ขนาดนี้ไง
ใช่
เนอะจะทำอะไรนะเมื่อกี้
ลุง ฮะ
ไม่มี
ไปแล้วนะ มีประชุมต่อ
อ๋อนี่ไง
อ่ะ
หนึ่งทีไงสิ
ไปไป หนึ่งทีดูนะทำ
แต่พี่อยู่นี่ได้ใช่ปะไม่ต้องไปเลย
ติ๋งจะไปทำงานต่อ พี่ถอยนิดนึงให้เขาถ่ายรูป
เดี๋ยวเขาก็หันมา
เป็นคนเท่อยากเป็นคนเท่บ้าง
สองเก้าสนใจหน่อย
พลาสติกที่เขิน
เขินด้วย
เขินด้วยอ่ะ ขอบคุณนะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไปไปบลูทูธ
อ่ะแล้วหนมมีนะไหม
ดูเดี๋ยวก่อนไปหงหงพี่ซื้อขนมมาฝากหง
อ้าวตอนนี้นี่ลูกพันเหรอ
อ่ะลง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะอ่ะเดินไปเลยเดินไปเลยเยี่ยมปะ
จะได้เดิน มาก่อน
จากวันเนี้ยกลับไปคือไม่สบายหนักมาก
นี่ก็ไม่สบายเพิ่งหายไข้เหมือนกัน จริงเพิ่งหายไง
ระยะเท่านี้ก็คือระยะปลอดภัย
บอกว่าเพิ่งหาย
ตูบแบบ อือหือ
นางเอกสองร้อยล้าน
จากคำถาม
เป็น
จากคำถามของพี่ต้นผู้จัดว่าเบลล่าเคยป่วยบ้างไหมอ่าเนี่ย
โอ้โหป่วย
มีวันเนี้ย
เดินเดินเร็วๆ
ระวังตก
พี่เบลระวังพี่เบลระวัง
พี่แป๊ะระวังตกเนาะ
ระวังระวังพี่เบลเดินดีดี
อันเนี้ย
เจ็บเลยเจ็บเลยแล้วไม่เอาแล้วนะ
อันนี้ไม่เกี่ยวใช่ปะ
พี่พี่ดาอย่าพูด
อ่ะอ่ะ
เออ
นึกว่ารถใหม่
โทษนะคะกำลังมา ยังยังไม่กำลังมาโอ๊ย
โอ้นั่นน่ะ
ระวังระวัง
ชุดชุด
มันยาวโพ
จะจะรับตรงนี้เหรอ
ไม่รับตรงนี้ให้รับตรงไหนอะ
อ้าวนึกว่าข้างล่าง
ข้างล่างเหรอ ไม่ทันแล้วอะเดินขึ้นมาแล้วอะเด็ก
เอาจ้ะจ้ะ
เนี่ยเดี๋ยวรถมาจอด
ง่วงมากเหนื่อยมาก
กลับไปนอนนะ
พักผ่อนเยอะๆนะ
พักผ่อนเยอะๆนะ
ไม่ง่วงเท่าวันนั้นหรอกวันที่ไม่ลืมตา
เหนื่อยพูดเนี่ยแหละ
เก่งในหัวเราะ
เจ็บคอ ดีจังมันมีไม่กี่ตัวเองนะคะ มันไม่ค่อยติดแล้วแหละอันเนี้ย
ให้เสื้อเดี๋ยวให้เลย
มีใครมีสีทองไหมคะ
ให้เซ็น
ต้องทองแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไร
มีปากกาไหมคะ
มีปากกาไหม เซ็นให้น้องเบนเบน
ไม่เป็นไร
อันนี้ของใครจ๊ะ
ของใครคะปากกา
ถือก่อน
ได้ของเธอ
เซ็นบนนี้เหรอ
จ้ะจ้ะ
มันจะดำกับดำนะ เราห่างกันนิดนึงดีกว่า
ได้
เราห่างค่ะ เราห่าง เราเราสร้างระยะห่าง
เออสร้างระยะห่างหน่อย
อ้าวสวัสดีค่ะ
ค่ะ พี่หนุ่มสวัสดีค่ะ
เพิ่งเจอพี่เมย์งานแต่ง
ใช่พี่เมย์บอกแล้ว
ค่ะ
สบายดีนะ
สบายดีค่ะ
อยากไปดูอีเลียมซิ่ง
ไม่มีเวลา
อยากไปดู เดี๋ยวรอแผ่นผีเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปดู
หนูว่ามันน่าจะยาวไปข้ามปีใหม่
อยู่ใช่ไหมยังปิดเดี๋ยวไปดู
แต่ช่วงนี้มันคนเต็ม ลงเต็ม
อ๋อเต็มใช่ไหม
ค่อนข้างค่อนข้างเต็ม
ตอนนี้ ตอนนี้ก็ได้เยอะเนอะ
ขอบคุณค่ะ
ได้นะ เจอกันนะ
ตัวเองหลบหน่อยเว้นระยะห่างหน่อย
นึกไม่ออกอ้าวคันนี้อยู่นู้น
ไปแล้วน่ะ
อ่ะอ่ะ
เห็นไหมบอกแล้วว่าข้างล่างพี่ซันไปข้างล่างแล้ว ทุกคนแหกทางให้พี่เบลขึ้น
พอแล้ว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 ต้องไปแล้วค่ะ
ไม่ได้ก็เอาสีใช่
มันจะทับไปทับมาไปเช็ดก่อนดีกว่า ใช่ใช่
บ๊ายบายพี่เบล
เดี๋ยวก็เจอแล้ววันไหนอ่ะ
ไปเอาขนมมา
วันที่ห้าไง
ของคุณอะ
ขอบคุณค่ะ Thank you ขอบคุณค่ะบ๊ายบายทุกคนนะคะ
อ๋ออันนั้นจากผม
อันนั้นไม่ใช่เหรอ
ครับ
แรกในที่มาถ่ายเนี่ย
ของชีวิตขับเคลื่อนด้วยของกิน
จ้ะ
บ๊ายบายพี่เบล
บ๊ายบาย
พี่ฉันไปถือด้วยพี่ฉันไปถือด้วย
จะถ่ายไหมจ๊ะ
พอไหมใครจะทำ
บ๊ายบาย ถ้าว่างก็วันที่ห้าไง
บ๊ายบายนะคะ
บ๊ายบาย ฝันดี เฮ้ย นี่เพิ่งถ่ายพรุ่งนี้มายูเทิร์น
อยู่เทิร์นนะ
ยูเทิร์นฝั่ง
เฮ้ย
เนี่ยไปแล้วไป